จดจ่อประคองลิ้นปี่กับจี้เพ่งไปตั้งนั้นแหละแตกปั้วเลยฮะ เอ้ามันรุดเลยยาย อุ้ย มันรุดเลยจิตมันวางแล้วมีอาการวางไหม นาย หลวงพ่อถ้ามีอาการวางไหม นะ อาการที่จิตมันวางเองนะเรารู้สึกมันวางเองอ่ะ มีเนี่ยน่ะรุดแล้วรุดแล้วยายจะเชื่อไหมล่ะว่าเด็กน้อยมันรู้ทำเอามันเพ่งแป๊บเดียวจิตมันรุดมันวางเองนะจิตมันวางเอง คือมันนึกถึงลิ้นปี่อยู่มันจะไปวางได้ยังไงล่ะในเมื่อมันยังนึกถึงลิ้นปี่อยู่ แต่นี่พอจิตมันหลุดออกมาจากไอ้เชื่อความยึดมั่นถือมั่นหรือเชื่อความหลงปั๊บเนี่ยมันจะเป็นอาการวางเองเด็กน้อยมันก็ยังรู้เลยว่าจิตมันวางเองอ่ะยายต่อยายเพ่งดู เพ่งที่ลิ้นปี่จอจี้จอพระพ้องลิ้นปี่มันใช้เวลาไม่นานสุดนี่นะแป๊บเดียว นั่นแหละจี้แต่น่ะถูกยายถูกอยู่ประคองบีบนะจี้แล้วก็บีบเหมือนเราทรงบีบให้เรียกเขาปลายเข็มนะแตกปุ๊บๆเลยทีนี้ ห่านรุดเลยดูดิดูดิยายจะเชื่อไหมล่ะ รุดเลยง่ายๆนึง มันรุดแล้วมันเบาอ่ะพอรุดแล้วมันเบาออกมามันรุดจากความหลงอ่ะรุดจากเชื่อความหลงน่ะ ง่ายๆนึงเดี๋ยวมันไม่ได้ยากที่สุดเนี่ย แต่ว่าใช้เวลาไม่นานที่นี่ยายก็จิตทะลุหนังหัวตนเองไปแล้วความรู้สึกน่ะยายน่ะทะลุหนังหัวยายไปแล้วนี่คือถ้าเราสังเกตความรู้สึกทะลุหนังหัวนั่นแสดงว่าจิตเราผ่านแล้วพ้นแล้ว ไม่มีเชื่อความหลงติดอยู่กับจิตแล้วที่นี่ตายกันไม่แต่เราไปนิพพานอย่างเดียวพอหลายๆปีหลายวันนักเขาเลยจะเข้าใจแล้วเอ๊ะมันไม่มีอะไรเลยยึดมั่นถือมั่นอะไรสักอย่างนี่วะยึดอะไรก็เป็นทุกข์กันนั่นยึดอะไรเป็นทุกข์กันนั่นทีนี้เราก็จะวางพอวางแล้วก็วางเป็นจิตเป็นปก